ได้นะ ครับสวัสดีครับผมชื่อดร.ปรีชาชื่นชนกพิบูลนะครับเจ้าของ สวนปู่กับย่านะครับหรือวิสาหกิจชุมชนนะครับ สวนปู่กับย่าซึ่งเป็นประธานกลุ่มเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับขอแนะนำในสวนนะครับว่าหลังจากที่เกษียณมาแล้วนะครับ ประมาณห้าปีนะครับเราได้มีแนวความคิดว่าเราอยากจะทำเป็นสวนเกษตรนะครับซึ่งเป็นเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งเราก็ดำเนินการมาเนี่ยนะครับก่อนนั้นก็เริ่มปลูกมานะครับ ในสวนเราเนี่ยนะครับจะมีมะม่วงนะครับประมาณนะครับสี่ร้อยกว่าต้นสี่สิบกว่าสายพันธุ์นะครับซึ่งมีการพัฒนาพันธุ์มามี มะม่วงนะครับเป็นพันธุ์โบราณก็มีอย่างเช่นทองดำนะครับพวกนี้นะครับจะเก็บไว้หรือว่าเยกล่ำนะครับมะม่วงเยกล่ำเนี่ยนะฮะสมัยรัชกาลที่ห้านะครับเราก็เริ่มดำเนินการมาหลังจากนั้นแล้วนะครับในช่วงวิกฤตที่ผ่านมานะครับในสวนเราเนี่ยนะครับหรือว่าในกลุ่มเราเนี่ยนะครับค้าขายไม่ค่อยได้นะครับเนื่องจากว่าผลผลิตมันสูงนะครับแล้วเราก็เลยมานำมาแปรรูปซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะมีมะม่วงเนี่ยนะครับเป็นมะม่วง มะม่วงกวนนะครับแล้วก็มะม่วงลอยแก้วนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีกล้วยนะครับก็จะเป็นกล้วยสติ๊กซึ่งเราจะใช้หม้ออบความร้อนนะครับซึ่งมาทำนะฮะแล้วก็มีมะพร้าวอ่อนนะครับมะพร้าวอ่อนนี้เราก็จะตอนนี้มาแปรรูปเป็นขนมบ้าบิ่นนะครับซึ่งเป็นสูตรของคุณยายนะครับที่ทำมาแต่นานนะฮะเราก็เลยมามาแปรรูปนะครับตรงนี้ซึ่ง เราให้เกิดเพิ่มรายได้นะครับลดรายจ่ายในสวนของเราให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นกว้างๆนะครับสำหรับที่ในสวนเราและในสวนเราเนี่ยนะครับจะเป็นพูดถึงเรื่องเรื่องของปลอดสารนะครับหรือว่าเกษตรปลอดภัยนะครับเราใช้หลักระบบนิเวศวิทยามาใช้ในนี้นะครับก็คือเราจะเลี้ยงพันธุ์ปลานะครับจะเป็นปลาเหนือน้ำปลากลางน้ำและปลาใต้น้ำนะครับซึ่งเป็นระบบเกื้อกูลธรรมชาติทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็อยากจะฝากนะครับว่าท่านใดนะครับที่มีความประสงค์จะมาพักผ่อนนะเป็นครอบครัวและเป็นการส่วนตัวในสวนเราก็ยินดีนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากในสวนนะครับเป็นมะม่วงลอยแก้วนะฮะที่ทำมาจากมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับที่ ที่เราไม่ใช่ว่าเหลือนะครับแต่ว่าเราคัดนะครับคัดสรรมาจากที่มะม่วงที่ค่อนข้างจะแก่จัดนิดนึงนะครับแต่ว่าถูกคัดออกมาซึ่งไปตามท้องตลาดเขาไม่นิยมเราก็เลยมาแปรรูปอาหารตรงนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับเป็นมะม่วงนะฮะหลากหลายพันธุ์นะครับก็คือเป็นมะม่วงกวนนะครับอันนี้มะม่วงนี้มะม่วงกวนนี้ไม่ใส่แบะแซนะครับไม่ใส่น้ำตาลนะฮะหวานโดยธรรมชาติในแต่ละสายพันธุ์อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ของ น้ำดอกไม้นะครับซึ่งจะมีความหวานหอมอร่อยของมันเองในตัวอยู่แล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับก็คือผลิตภัณฑ์จากมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลทรายแดงซึ่งให้ตัดกับความเปรี้ยวนิดนึงนะครับเพื่อทางดีต่อสุขภาพนะครับมีการเ, เรียกว่าในระบบขับถ่ายนะครับถ้าทานตอนนอนหรือว่าทานตอนเช้าเนี่ยระบบขับถ่ายจะดีมากเลยนะครับเพื่อปรับสมดุลในในร่างกายเราเองนะครับอีกอันหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า หลังจากที่เรามีตรงนี้นะครับเราก็จะมีเรื่องของผลิตภัณฑ์อีกอันหนึ่งก็คือ มะม่วงหาวมะนาวโหแช่อิ่มนะครับแล้วก็เอามาเชื่อมนะครับอันนี้ก็ดีต่อสุขภาพนะครับเรื่องของบำรุงสายตานะครับแล้วก็ในสวนเรานี่เราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวครับเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงทุกผลิตภัณฑ์นะครับ